สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะฮะเข้าสู่ช่อง Zman Kung นะครับและอยู่กับผมนะครับแมนวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะฮะ Ryoma นะครับใน patch ที่เพิ่งอัปเดตมาใหม่นะครับโอเคตอนนี้ก็กำลังโหลดเกมอยู่นะครับ ก็ใน patch ที่เพิ่งอัปเดตมาใหม่นะครับ ก็คือการใช้สกิลสกิลหนึ่งใช่ไหมเออใช่ <laughs> ถามเองตอบเองด้วย การใช้สกิลหนึ่งนะครับ ก็จะสามารถใช้ได้สองครั้งนั่นเอง ไม่ว่าจะโดน creep หรือว่าโดนฮีโร่นะครับ ก็สามารถใช้สกิลหนึ่งได้สองครั้งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับ โอเคโหลด โหลดพอดีเลย อืม เราก็เจอกับโอเมนนะฮะ ซึ่งผมว่าฝั่งตรงข้ามอะ damage ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะ
Arena of Valor. Get ready. Minions will be deployed in five seconds.
นี่ ปกติเราจะอัพสกิลสองนำนะฮะ
Prepare to engage.
แต่ว่าเราลองอัพสกิลหนึ่งนำก่อนนะฮะ เราอยากรู้ว่าการใช้สกิลนะฮะ
I walk a lonely road.
สอง ครั้งนี้เอ๊ะมันเป็นยังไงกันหนอ อยากรู้จัง ริวมะมันค่อนข้างที่จะสู้โอเมนไม่ได้นะ ถ้าโอเมนหมายถึงถ้าโอเมนได้ ulti อะสู้ไม่ได้เลยแหละ นี่ใช้ได้สองครั้งอะเฟียวว่าเฟียวว่าเฟียวดิเฟียวดิเฟียวดิอัลโหลอัลโหลก็จะสามารถแบบหลบการโจมตีได้แบบค่อนข้างที่จะเยอะขึ้นเนาะนี่ปรับป้าบโดนสองทีก็โอ้ถือว่าเจ็บมากเลยนะอ้าวมันไม่กล้าเว้ยนี่ โคตรเท่
Why can't I have nice things?
ว่ะ คือใช้ได้สองครั้งนี่คือแบบโคตรเท่อะคือถ้าถ้าโอเมนได้เวลสี่เมื่อไหร่ผมว่าผมน่าจะสู้ลำบากครับ จึ๊กโอ้โหจึ๊กฟิกเกอร์ไปโอ้ไม่ทันว่ะ <laughs> โดนบัฟแดงหนืด
Die.
โป๊ะ
I am but a drifting shade.
โป๊ะ โป๊ะ โป๊ะโป๊ะนี่ <laughs> สกิลวืด นี่ skill แต่ว่ารู้สึกว่ามันตีสั้นลงนะ ปับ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  ปับ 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 โอ้โอ หนีเลยเหรอ
Do you not hear the ghosts?
นี่รู้สึกว่ามันจะตีสั้นลงนะ นี่เฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวอ่ะโคตรเฟี้ยวอ่ะ โอ้โห ใครที่กำลังเล็งหาตัวละครที่กำลังจะเล่นนะ ผมว่า Ryoma โอเคเลย ตอบโจทย์เลยนะ
I walk a lonely road.
เฟี้ยวว่ะ คือหนีได้เข้าไฟได้หนีได้ไล่ได้เลยแหละ ไล่ฆ่าได้เลยแหละ เพราะว่าสามารถใช้สอง skill ไง มันฟึบฟับฟึบฟับอยู่แล้ว ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ
I've got a lot of blood on my
ปั๊บ ปั๊บ นี่ เฟี้ยวเฟี้ยว ปั๊บ มันเยอะนะ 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 เอาไปเล่นไป <laughs> มันเยอะนะ มันเยอะนะ <laughs> โจ๊กเรา อื้อหือ
White.
อื้อหือ ดูกัน ตีคลิป ค่อนข้างที่จะเคลียร์คลิปไวขึ้น ไวขึ้นมากเลยล่ะ โอ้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 ไม่ ไม่ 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 โอ้โห รอดว่ะ เกือบไม่รอดอยู่นะ โอเค เราได้แล้ว ชิ้นแรกนะฮะ ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรนะ Broken Spear Broken Spear
I walk a lonely road.
<laughs> พูดแบบ Dutch Dutch จากบอ Dutch ดัดจริตนั่นเอง ปับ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  นี่ อันติไวมาก สิบวิเอง ยิ่งถ้าเลทเกมผมว่า อันติผมแบบ ไว
Do you not hear the ghosts?
แบบไวมากๆอ่ะ ฮันนะฮันนะ โอ้โห วิ่งอย่างนี้เลย โอ้โอ โอ้ไม่นะ เออ เอ้ยเอ้ยเออโอ้ย ปับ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 อุ้ยโดนสตั๊ด โอ้ย โอ้เสียบผิด คือไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่น Ryoma นานนะฮะ อาจจะเสียบถูกเสียบผิด โอ้ย
Why can't I have
รับ damage ไปทีนึง ป้าบ เจ็ดร้อยดิ นี่ เราแบบดิจิตอล เรากลับบ้านดีกว่า
I've got a lot of blood on my hands.
ไม่ชอบเลือดครึ่งหลอด แต่ที่จริงมันก็เดินไปเอาเลือดได้เลย เออว่ะ เพราะว่าอันติเรียวม้ามันก็ ดูดเลือดอยู่แล้ว นี่ จะไม่มีใครกันล่างใช่ไหม มีคนประกันแหละ
I am but a drifting shade.
แล้วบนไม่มีใครไปกันโจ๊กใครไปได้ ครับ นี่อันติเรียวมะ
I walk a lonely road.
เฮ้ยโหเคลียร์คลิปไวนะ ฟุบฟับ โอ้ชะงัก อืม ไม่โดน ปับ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  ก็ไม่นะ นี่หลบได้ โอ้โห ไปปัด
Why can't I have nice things?
ว่าจะไป ปัดทีนึงนะฮะ โดนสตัด เอ้ย โอ้โห โดดใบอีก ไม่นะ ไม่นะ ไม่ ไม่ โอ้โห หนีได้ เคลียร์คีปได้เร็ว ขึ้น
I've got a lot of blood on my hands.
สกิลใหม่นี้แม่ง ไม่ใช่ แพทใหม่นี้แม่งแบบ เดอะมะมาว่ะ หมายถึงการยีเลนนะ <laughs> มัน มันได้อะ
Do you not hear the ghosts?
โอเค ได้ฟอสเคปมาแล้ว
Enemy bloodbath.
โป๊ะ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 นี่ไงชุดเดียว คลิปหมด เลย
I walk a lonely road.
เอ้ยไม่โดน เอ้ย อุ้ย
Shut down.
โอ้โหโอ้โหโอ้ยังไงยังไง ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย
Double kill.
เอ อ
I am but a drifting shade.
An ally has been defeated.
ไม่เนาะ ตอนนี้เหลือแปดวิแล้ว
Triple kill. Quad kill.
เอ๊ะ ไม่โอ้ย
Shut down.
ก็เอ้ยมันไม่ได้ใช้อันติหรอเมื่อกี้ผมนึกว่ามันใช้อันติไปแล้ว นะ
Your team has destroyed.
โอเคถือว่าวันนี้มารีวิวใช้ท่าของเรียวมะแล้วกันเนาะ การใช้ท่าหนึ่งนะฮะใช้ได้สองครั้ง ถือว่าสะดวกในการเคลียร์คีปนะฮะหรือว่าการ
An ally has been defeated.
ไล่ฮี โอ้โห แรงว่ะ ไล่ฮีโร่นะ ฮะ
You have been defeated.
การไล่ฮีโร่หรือว่าการหนีนะฮะ คือทำได้ง่ายขึ้น อืม ไป ไปอีก อืม อืมอืม โอ้โหย ยังไง อืมโดนจับ
Enemy double kill.
โดนจับแล้วดึงขน ตาย
An enemy has been defeated.
ตายอย่างเครียด <laughs>
Enemy triple kill.
สเกล
Your tower has been destroyed. Executed.
โอเมน
Your tower has been destroyed.
ตีป้อม มาเลยนะ
Aced.
หายไปแล้ว
I've got a lot of blood on my hands.
เอ้ยมันใส่อันติใส่ โจ๊ก
Your tower has been destroyed.
Enemy dominating.
โอ้โหอลิส ไม่ได้วะ
Do you not hear the ghosts?
แม่อลิส แย่มาก การเล่นเรียวมะ เป็นการเล่นเรียวมะที่แย่ที่สุดใน ใน
Why can't I have nice things?
ใน เขาเรียกว่า ในการเล่นเกมแล้วเลย ฆ่าใครไม่ได้เลย ช่วยก็ไม่ได้นะ ฆ่าเขาไม่ได้
Kratos has been defeated. The Great Dragon has been summoned.
อ่ามันจะแย่งวะ ยังไงเนี่ย เราไม่ค่อยได้เข้าไฟด้วยแหละ โอ้
Do you not hear the ghosts?
โอ้โห สโล
An ally has been defeated.
โอ้โห สโล อลิส
Enemy legendary.
เอเค อลิส
Your tower has been destroyed.
โอ้ โอ้ อลิส โอ้ อลิส
Your tower has been destroyed.
โอ้ อลิ ส
Enemy legendary.
โอ้
Your tower has been destroyed.
แพ้เลย ผมก็ได้ เอ็ม วี พี เฉยเลยนะ ถึงแพ้แต่ว่าได้ เอ็ม วี พี ยังไงนี่ ผมฆ่าศูนย์ตายสามช่วยสอง ก็ถือว่ามาอัปเดตนะฮะ สกิลของเรียวมะแล้วกันนะฮะ ถือว่าไม่ได้ทำเป็นวิดีโอเท่ๆแบบชนะแบบเท่ๆอะไรอย่างนี้แล้วกัน เอามารีวิวสกิลหนึ่งนะฮะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับ ส่วนนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ